ชา ปั๋นแก้ว และผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันอัชรา ระพีจำปา และ
ดิฉันทิวาพร เผยวัฒนะค่ะ
ค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ ให้มารับหน้าที่พิธีกรในวันนี้นะคะ หมู่บ้านเฟื่องฟ้าหรือชุมชนเฟื่องฟ้า 2 ของเราก็ตั้งมา มากกว่า 35 ปี
การทำบุญใส่บาตรของเรา ก่อนจะใส่บาตรก็ยกสิ่งของขึ้น ได้เลยนะครับ ครับ ถ้าพระผ่านไปแล้วเสร็จ
เบส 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 เป็นบาทแล้ว เบส เบส เข้าไป
Sakkārena bhagavantaṃ abhivādemi. Panno bhagavā
sambuddhassa.
Bhagavato arahato
buddhaṃ saraṇaṃ to tapaṅkaro ma to dīpaṅkaro jotikaṅkaro sujato.
Sammāsambuddhassa. Imāni ภัตตานิ
ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณเดชา คุณเทพนารี ชุเรไร รักศิลปะ
ต้องใส่ซองมา
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
คุณพิเชษฐ์ครับ พูดด้วย
คุณพิเชษฐ์ คุณพิเชษฐ์ เมื่อกี้นะคะ ถึง
พร พงษ์เยี่ยมค่ะ คุณเอกพันธ์ ใจ
ตุ้ย
ธัมโม วัดศรีสุพรรณ เจริญพรท่านนายก ท่านดร.รุ่งปรีชา ปั๋นแก้ว ท่านรองนายก ประธานสภา คณะผู้บริหารทุกท่านทุกคน แล้วก็เจริญพรประธานชุมชน คณะกรรมการหมู่บ้านชุมชนบ้านเฟื่องฟ้า ญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคน ได้รับมอบหมายจากประธานสงฆ์เป็นตัวแทนพระสงฆ์โมทนาบุญกล่าวสัมโมทนียกถา เพื่อที่จะอนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมทำบุญตักบาตร ตลอดถึงประกอบพิธีรับสิ่งที่เป็นมงคลเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ประจำปี 2569 ของชุมชนบ้านเฟื่องฟ้า ทุกท่านทุกคน เอามือลงได้เด้อ ดูว่าพระอาจารย์รอดมาได้หนึ่งรูป ก็ปี 68 หนักหนาสำหรับพระสงฆ์ตามครับ
Eva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu pana yathā maṇi jotiraso.
ผูกพันกับบ้านเฟื่องฟ้าพอสมควร
เฟื่องฟ้าทุกท่านทุกคนว่าปี 2569 ขอให้ทุกท่านมีพลัง ก็คือ empower ตัวเองให้เยอะๆ ทั้งกายและจิตต้องเข้มแข็งแข็งแรง อันที่สอง จงภาคภูมิ
ความสุขนักๆ เจริญ อย่าเจ็บ อย่าจ๋น คิดมุ่งมาดปรารถนาสิ่งใดก็หื้อสมที่ท่านมุ่งมาดปรารถนา ขอหื้อโชคดีตลอดปี๋ใหม่นะครับ ขอบคุณครับ
Kammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
นะครับ แยกประเภทออกมาเนี่ย เพื่อให้มันได้ราคามากขึ้นนะครับ เม็ดกาแฟจะเป็นอลูมิเนียม สังเกตดูที่
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ